ต้องยอมรับว่าในส่วนของกระบวนการค้ายาเสพติดเขาก็ไม่ได้กลัวกับสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เลยนะคะ ก็ยังมีการขนยาเสพติดข้ามประเทศและล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็จับกุมได้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ โดยที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ก็มีการแถลงผลการจับกุมยายาบ้านะคะ ขบวนการค้ายาเสพติดพร้อมของกลางเป็นยาบ้ากว่า ห้า ล้านเม็ดค่ะ พลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า แถลงผลการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติด ประกอบด้วยผู้ต้องหาจำนวน สาม คน ได้แก่นายชลธารเมืองพรมอายุ ยี่สิบ ปี นายอนันทชัยสมบุญอายุ ยี่สิบแปด ปี และนายสุพจน์ชัยเดชอายุ สามสิบ ปี พร้อมของกลางยาบ้า ห้า ล้านเม็ด รถยนต์กระบะ สาม คัน โทรศัพท์มือถือและของกลางอื่นๆ โดยมีการตั้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
ผู้ต้องหาทั้งสามรายนะคะ เจ้าหน้าที่วางแผนจับกุมจากการเข้าพื้นที่จังหวัดเชียงรายของนายสุพจน์ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายศาลจังหวัดหนองคายนะคะ เพื่อเข้ามาลำเลียงยาบ้าออกนอกพื้นที่ โดยเฉพาะนายชลธารที่เป็นผู้ขับขี่ แล้วก็พบยาบ้าจำนวน ห้า ล้านเม็ดซุกซ่อนอยู่บริเวณกระบะท้ายค่ะ ที่มีผ้าใบปกคลุมอยู่นะคะ ส่วนตัวนายอนันทชัยผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนค่ะ ก็พบว่าเป็นผู้ขับขี่รถยนต์กระบะอีกหนึ่งคัน ที่บรรทุกสิ่งของในกระบะท้ายขับตามกันมาค่ะ จึงรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมดนะคะ